ดราก้อนบอลนารูโตะวันพีชจูจูคือไคเซน อะไรอีกนะบรีด เปิดตีดิ โอ้แม่งสู้ไม่น่าได้นะดิ โอ้แม่งสู้ไม่ไหวเย้ย
Unstoppable.
มันไปไกลแล้วอ่ะเนซึโกะ skill
Ace.
มันโหดแล้วนะ เมื่อกี้1-1นี่ไม่น่าไหวนะของไม่ถึงนะครับ ดูดิ ของเราแม่งมีแต่อะไรเนี่ย ไอ้แค่ขยะทั้งนั้นเลยสัตว์ บายนี่บายเราซื้อไปแล้วนะ แต่แล้วมันเน้นเวทเหรอ ของกูก็เต็มแล้วเนี่ยทำไมมันไม่โหดวะ What the fuck
An enemy has been slain.
หมวกมีแล้วอันนี้มีแล้ว power gear มีแล้ว เว้ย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 
Unstoppable.
ถึงจัดเลยว่ะด้านบน
Double kill.
ตายแล้วเกิดนานซะด้วยนะประเด็นอะ
Ace.
มา รอบหน้านารู โตะมาดีกว่านารูโตะก็โหดนะครับ
Your turret has been destroyed.
ชิโนบุก็โหดนะ ก็ผมเคลียร์คลิปไวมากเลยแหละบอกเลย มาว่ะมาว่ะแต่ถ้าตายนี่เสียเงินนะบอกก่อน อ้าวอ้าวอ้าวแรมมีกระแลมมีกระแลมหรือเปล่ามีกระแลมหรือเปล่ามีกระแลมหรือเปล่าตายเฮีย ตายไปซะน้อง เย้ จูจูมึงเจอกูปัดเป่าคนดูปัดเป่าปัดเป่า เย้
An enemy has been slain.
<laughs> ปัดเป่างูกูนี่วิญญาณคำสาป วิญญาณเหม็นสาบพูดงี้ดีกว่า
Godlike.
เอาดิเอาดิฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนฟาร์มมดไม่สนใจเมียใคร
Legendary.
อมมาซาโนวาเนโจรินมาเนตรูนเมสุวี โคตรล่อโคตรตรึงมาดิครับน้องเว้ยเว้ยตรงกลางร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยหมดกันอยู่ครับ แม่งผมไม่อยากเข้าไปจุ้นว่ะ ผมอยากเข้าไปแบบดันป้อมให้มันแตกๆไปอะแล้วมันจบเกมนะ เกมจะยาวเกินนะอย่างเงี้ย เกมจะยาวโพดคนดู
Legendary!
รีบจบดีกว่า ลูกชายจากตระกูลเซนอิน เมงูมิ แม่งยังเปาะเลยไอ้ห่าแดกนี่ <laughs> เปาะจังวะโอ้โหตีนมา แพ้เซย แพ้เซยเอาว่ามาดิ เลือดครึ่งนึงผมว่าไม่น่าสู้มันไหวหรอก วาร์ปกลับบ้านก่อน ช่วยเพื่อนนะฮะ เพื่อนเรากำลังนัวอยู่ นัวเนียหน้างานอยู่ด้านล่าง ลงไปตัวเดียวเลยเหรอพี่ โอ้ไม่มีใครช่วยแกเลยเหรอโอ้ยไปแจกอีกแล้ว
An ally has been slain. Legendary!
แมว อ้าวกูชูวอร์มเวกเก้ากูชูวอร์มเปิดอัน
An enemy has been slain.
ตี้ไม่ ได้แม่งโดนใบเฮ้ยจะตาย โอ้กลับบ้านกลับบ้าน
An ally has been slain.
เฮ้ยทำไมทีมเป็นงั้นวะ
Legendary!
What the fuck พี่นี่ไม่มีพี่อยู่คนนึงนี่แบกกันไม่ได้เลยเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย โอ้โอ้มีกระแลมมาเยี่ยตายแล้วกูเอาดิ มาดิ มาดิ
An enemy has been slain.
มาดิครับ โอ้เชี่ยมา วัวไปทำไมเนี่ย
Legendary!
ตายเลยคนดูดูดี
Ace.
ไม่ไหวเลยนะ ครับ
Your turret has been destroyed.
โอ้ปอมแตกแล้ว ไหลเป็นน้ำตก
Your turret has been destroyed.
เลย เลือดปล้อม โงกุลแม่งไปไกลแล้วนะบอกเลย ไกลจะจัดอะโงกุลอะ
Legendary!
แรกจริงนั่นเล ยโอ้โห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 ว้าตรุยเย่ครับป้อมพี่
Your turret has been destroyed.
ไม่ไหวเลยนะน้อง
Defeat.
ปล้อมอะไรนี่ไหลกันเป็นน้ำเลยเลือดนี่ฮะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่คนดู ถือว่าโออยู่นะ แหม มีงูมิโนตรึง มาดูตัวอื่นนี้
ヒーローじゃない。呪術師なんだ。
โห เฮ้ยเรา MVP ฝั่งเราอะ แม่งกูเล่นอยู่คนเดียวเนาะ return ก่อนดิ อย่าลืมไปโหลดกันนะคนดูนะ นี่โหลดอยู่นะนะคำยาใต้คลิปด้วย ไหนไหนไหนเข้าตรงไหนเด้อ เฮ้ยรับตั๋วอะไรอะ เย้ มันมีตัวให้ซื้อด้วยนะคนดูนะนี่เฮ้ อัปเกรดตัวได้ด้วยนะครับโว้ได้รับชอปเปอร์ very good claim now claim โบดีอันนี้ได้รับชอปเปอร์ครับ ถึงจะจัดคนดู เอาว่ะเอาว่ะโอเค let's go boy start to return นี่แสดงว่าเราเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะได้ตัวนะครับ แล้วเราจะเปิดทันจิโร่โหทันจิโร่ใช้ 6,000 เลยเหรอ ทันจิโร่ใช้ 6,000 เลยเนี่ยคนดู มันมีบางกระตัวที่ผมไม่ได้ดูนี่มีจอมันบูด้วยนะ 75% ลดราคา เอาว่ะเอาว่ะ เราสามารถที่จะนั่นได้นะตัวละครได้นะอัปเกรดตัวละครได้นะ fighter นี่ดูดิ โอ้ อยากได้นี่เลยว่าคนดู มีลูฟี่ ร่างโลกใหม่ด้วยมีอุซบด้วย อุซบนี่น่าจะโหดพอตัวเลยนะ เดี๋ยวผมรับของก่อน very good มาอเรียอันนี้แรงเลยแบบ normal แล้วกันนะ start room team up อ๋อนี่เล่นกับคนอื่นอันนี้ normal play battle against other player อันนี้แหละ ลองดูไปเจอกับคนสักหน่อยนะคนดูนะอาจจะแบบเจออะไรที่ดีกว่า โค้ดลอกโค้ดตรึง มาสามารถดูอะไรอย่างอื่นตอนนี้ได้ไหม นี่เราเล่นสายกลางเราเลือกได้นะคนดูนะเลือกสายนะเกมนี้มันมีแค่ภาษาอังกฤษนะครับมันยังไม่มีภาษาอื่นเพิ่มนะฮะ มันเพิ่งจะเปิดนะครับ ตอนแรกมันเปิดในจีนมันชื่อจัมไอโค้ดจัมโค้ดอะไรอ่ะตอนนั้นผมก็ไปโหลดมาแต่มันเข้าไม่ได้ มันต้องสมัคร รหัสจีนน่ะซึ่งมันสมัครยากมากก็เลยไม่ได้สมัครนะครับแต่พอมาเป็นเซิร์ฟนี้มันเปิดวันนี้นะวันที่26นะฮะก็เลยลองดูนะฮะว่ามันเป็นยังไงเนาะ น่าจะ work กว่าเดิมอยู่นะ จะจัดเลยพี่ มาว่ามาว่าโอ้คนหาห้องนั้นพูดเพราะน่ะ ว่าไหนจะได้เล่นนี่ฮึ จะซื้อว่าเดว่าเดโกนั่นแม่เดทูนั่นไม่ซื้อวี รอรอรอโอ้โหนานจัดเลยนะเฮ้ย พี่ เฮ้ยมาแล้วว่ามาแล้วว่ากดเลยพี่ถ้ามันรอนานขนาดเนี้ยมันสามาละ โคตรหลอกโคตรตรึงนี่ตัวอื่นลงมาสักหน่อยนะนารูโตะไหมล่ะ นารูโตะเลยเด็กครับ เอจิโนเจเซอร์
俺の名は渦巻きナルトだ。
นารูโตะดีกว่าคนดูผมเนี่ย
てめえらには負けねえぞ。
เฮ้ยแต่ตัวนี้ก็โหดนะผมว่า ยิงไกลลองดูไหม
僕の銀霊古尺の連射弾数は
ไอ
1200だ。
อะไรนะ อิชิดะเนี่ย อิชิดะในบีดนะคนดู มาเลยดิ เกียร์บิลดิ้งวัน เน้นตีโหดเลยดิ เกียร์บิลดิ้ง3ดีกว่านะผมว่านะ ใช้อัน2แล้วกัน ลุย อิโนสุเกะ มาว่ามาว่าย่างหล่อย่างตึง สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะฮะ นอนนอน เอเซอร์บาเดมาในโซนมาแล้วโคเมสวีไอเนี่ยการ์ตูนเรื่องอะไรเนี่ยแลนข่าวเนี่ย ผมสงสัยได้หลายทีละ
Welcome to All Star Arena.
ไป เราเลือกเส้นไอ
5 seconds till the battle begins.
ทางล่างนะครับ อันนี้ damage กับดักเนาะอันนี้น่าจะเป็น
Prepare to strike.
これが僕の新たな霊柩
stun นะ skill 2เกมนี้มันมีให้ใช้แค่
All troops deployed.
銀霊トジャ。
3 skill นี่หว่าน่าจะเล่นง่ายขึ้นอยู่นะผมว่า มาว่ะมาว่ะ ว่าวันว่า tonight I will fucking on a man so much to me
クインシーは周囲の霊子を使って戦う種族だからね。
ลบก่อนลบก่อน มาดิมาดิ ยิงเลยดิครับ ระยะไกล ยิงมดไม่สนใจใคร
シュプレンガー。
กู skill โดนใครวะ เฮ้ยแม่งไม่ตายห่าเอ้ยเอาดิเอาดิเอาโดนแถบเอาโดนแถบตายฮะ งู ตายซะ หยอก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 นิสัยไม่ดีเลยอะ toxic นะเนี่ยพี่โคกอะ toxic จัดจัด เอาดิเอาดิตีป้อมมันก่อนไอ้ตี creep ไปก่อน ปล่อย creep ปล่อย creep เอาว่ะเอาว่ะ สวย ถึงจะจัดถึงจะจัดระวังกับดักได้นะสองทางตรงนี้
リヒトレーゲン。
นี่ดิอุ้ย skill อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยกับดักไว้ รอดมานี่สวยตายตายมึงตายวันนี้แหละเอ้ยเล
An enemy has been slain.
ย
リヒトレーゲン。
โดน skill โดน เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอา
An enemy has been slain.
ว่ะเอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ
An enemy has been slain.
ถึงจะจัด โคตรล่อโคตรตรึง เย้
An ally has been slain.
มียาไหมตรงนี้มันจะมียาหลังป้อมเหมือน ROV อะไรคนดูนะ
Executed.
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @RichmanShop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย Execute it
シュプレンガー。
เฮ้ยแสดงว่าแท็บเรามันจะดักเฉพาะอันนี้นะดักเฉพาะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
An enemy has been slain.
ผู้เล่นนะครับดักเฉพาะตัวฮีโร่นะครับ นี่มาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยมางูหนึ่งตัวสวย อยู่หน่อยเฮ้ยแม่งไง skill วืด
シュプレンガー、リヒトレーゲン。
แอดเลยตายวะ Physical Attack อ้าวโดน
Executed.
skill นั้นน่ะอ้าวโดน skill นั้นน่ะ
リヒトレーゲン。
นี่เลยครับยิงรัวตาย
Rampage.
โอ้โกงอยู่โกงอยู่โกงอยู่โกงแล้วโกงต่อ เฮ้ยเฮ้ยวางแถบก่อน
シュプレンガー。
นี่เดนี่เดเอาดิเอาดิติดแถบนะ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 ตายอีกนิดนึงแม่งเอ้ยได้จิ้มอีกนิดนึงตุย วางแถบไว้ในป่าก่อนเผื่อแม่ง
Executed.
มีพวกโง่เดินหลงไม่ <laughs> เอาไปมานาหมดแล้วนะเว้ย ไม่มี skill ยิงเพียวๆอย่างเดียวเลยนะนี่ตอนนี้
An ally has been slain.
เอาดิ
An enemy has been slain.
เอาดิ skill เพียวๆพอน้อง skill เพียวๆพอ Give it up pop up yeah yeah เพเดบอปออสการ์เดเดดอปสปอเย่เย่ แม่งเอ้ยเดินไม่ทัน ต้องดักไว้ตรงนี้ แอดเลย Give it up for yeah yeah Give it up is off Give it up is for yeah yeah โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงแรงแม่งเอ้ยจะตาย อ้าวอ้าวอ้าวโดนกับดัก <laughs> โดนกับดักงูนะเนี่ยกับดักงู กับดักดักงูดักคนโง่นะครับไม่ดักคนโง่ แอดเลย Give it up for yeah yeah Speak it pocket on on Skate it up is for yeah yeah เฮ้ยเฮ้ย อ้าว ตุยนะสวยเพื่อน สวยสวยแม่งไม่ไอชอปเปอร์เป็นตัวแทงนะครับคนดู แทงกระแทงเธอกูยิงหมดอะยิงหมดไม่สนเมียใคร นี่เป็นไงล่ะ
Unstoppable!
Give it up for yes yes Give it up on
シュ プレンガー、明日
ยิงเนี่ย <laughs> ตาย
終わりだよ。
ว้าว Poco F5 แรงเปล่าแรงครับแรง แรงอยู่ในระดับหนึ่งครับ ก็ถือว่ามันสมราคาอยู่นะ แต่ Poco F5 มันจะแรงไม่เท่ากับไอ้เจ้าตัว Lenovo Legion Y70 นะครับ อันนั้นราคาใกล้ๆกัน ตัวนั้นจะเป็นตัวแบบ gaming phone เลยอะ gaming phone มีฟังก์ชันด้วย แต่ก็ซื้อได้นะ Poco ก็ถือว่า อะไรมันเยอะ อยู่นะครับอะไรมันหาซ่อมง่าย
An enemy has been slain.
เอาว่ะเอาว่ะ Skibidi bop is ball yes yes Skibidi bop is on no Skibidi bop is ball yes yes ว้า
An ally has been slain.
เฮ้ยมึงอยู่ตัวเดียวว่ะ Skibidi bop is ball yes yes Skibidi bop is on no Skibidi bop โอ้โหตายเลย
Legendary!
โหดเกินปุยหนู เฮ้ย อิชิดะแม่งโหดอยู่นะเนี่ยคนดูในบีดเนี่ย โหดจัดจัดว้า
Your team has destroyed the turret.
Skibidi bop เบบอ yes yes โอ้โหโดน stun แม่งเลยยืนยิงชิวๆเลยดิชิวๆชิวๆชิวๆ
Legendary!
กูไม่แก๊งใครบอกเลย กูไม่ชอบซีวอล์ก เอาอะตึงจัดเลยนะคนดูนะสายตุ๋ยป้อมนั่นนี่ Skibidi bop เดบอบ yes yes Skibidi bop is on no Skibidi bop is on yes yes
An ally has been slain. Your team has destroyed the turret.
ตุ๋ยป้อมตุ๋ยป้อมอิชิดะมันนี่มันเหมือนยอนเลยเนาะดูนะในนั่นน่ะ ผมว่าไม่นะผมว่าน่าจะมีข้อ
An enemy has been slain.
แตกต่างกันอยู่มีติด cri ด้วย crit rate crit chance เอาว่ะ เอาดิเอาดิ
An ally has been slain.
Skibidi bop is ball yes yes นี่มึงลากมายิงในป่าลากมายิงในป่าตาย
Legendary!
เวลามันติดแถบมันจะ damage ทวีคูณนี่หว่านะ คนดู ใน Lazada ทำไมไม่มีโทรศัพท์ที่พี่บอกครับตัวไหนเอ่ย Red Magic หรอ Red Magic เขียน Red Magic 6เลยครับ Red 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 ที่แปลว่าแดงนะ Magic ที่แปลว่าเวทมนต์น่ะ RED M R M A GIC เออ Red Magic แล้วก็เขียนมา6เขียนเป็นภาษาไทยก็ได้ใน Google น่ะ Red Magic มันก็จะขึ้นมา
An enemy has been slain.
อย่าลืมเขียน ว่าเป็นมือสองแล้วไม่งั้นก็หาดูในกลุ่ม Facebook ก็ขายพวก
An enemy has been slain.
gaming คือ search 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 เข้าไปใน Facebook เลยว่า gaming phone มือสองพวกเนี้ยหา Red Magic อะไรมันหาง่ายครับ Red Magic นะกับเจ้าตัว ROG อ่ะ
Executed.
แต่ Red Magic มันจะมีพัดลมในตัวมันจะเล่นเกมได้นานโอ้โหบอกเลยนะ คุ้ม
An ally has been slain.
ถ้าซื้อ Red Magic มันจะมีฟังก์ชันต่อเมาส์คีย์บอร์ดแบบพี่เห็นไหมแต่ของพี่มันเป็น Lenovo Legion นะแต่ว่า Red Magic ก็มีฟังก์ชันต่อเมาส์คีย์บอร์ดแล้วก็มีพัดลมในตัวด้วย
Your team has destroyed the turret.
คุ้มกว่านะครับ ตัวนั้น ได้ใช่คุ้มกว่า ซื้อมือสอง เพราะว่าอะไรมันหาง่ายอยู่แล้วหาคนซ่อมก็เยอะนะครับ
An ally has been slain.
Red Magic พอๆกับ Lenovo Legion เอ้ยไม่ใช่ พอๆกับ ROG นะ แต่ ROG มัน gen เก่าๆ มันมีปัญหาเรื่องบอร์ดบินนะ บอร์ดบินบ่อยนะครับ ตอนแรกพี่ก็ใช้ROG Phone 5 แล้วพี่ก็โอ้ยมันมีปัญหาเรื่องบอร์ดช่วงหนึ่งพี่ก็เลยแม่งขายทิ้งแล้วก็ไปซื้อตัวที่มีพัดลมในตัวอย่างเช่นจะตัว Lenovo Legion Duel 2 นะ เป็น Snap 888 เอาอยู่เอาอยู่ Snap 888 แต่ว่าก็สู้ Red Magic ไม่ได้ Red Magic นี่แม่งเย็นกว่าเลยอะ
An enemy has been slain.
ระบบ cooling มันดีกว่านะครับ ระบายความร้อนในตัว
An ally has been slain.
เย้เอาดิเอาดิ Skibidi bop this ball yes yes ถ้า
An enemy has been slain.
gaming phone มันจะมีพวกฟังก์ชันเนี่ย เห็นไหม overclock CPU ในตัวเห็นไหม แล้วก็มีฟังก์ชันแบบหน้าจอ HDR แล้วก็ล้างแรมอะไรพวกนี้นะครับ มีพัดลมปรับรอบอะไรเงี้ยนะ มี boost เนี่ยเห็นไหม boost สัญญาณด้วย นะครับ เนี่ย overclock CPU มันก็จะแบบเออจากแบบเกมเรากระตุกใช่ไหมพอ overclock ปุ๊บมันก็จะแรงขึ้น เออ
クインシーは周囲の霊子を 使って戦う種族だからね。
ดีนะดี แล้วก็มีระบบ bypass charger อันนี้พี่ เล่นไปชาร์จไปนะ คือ bypass charger มันจะไม่แบบว่ามันจะไม่กินแบตนะครับ
An ally has been slain.
มัน จะดึงไฟจากอะแดปเตอร์ที่เราเสียบไปเลยนะครับ เข้าตัว CPU โดยตรงนะ
An ally has been slain.
มันก็ทำให้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไร แบตไม่เสื่อมง่ายนะครับ
Your team has destroyed the turret.
ไอเครื่องนี้พี่นี่3 ปีนะคุณดูนะ ยังไม่ได้เปลี่ยนแบตสักครั้งเลย
リヒトレーゲン
เอเบดีบอบดิสบอเจเจเอาดิเอาดิตึงจัดตึงจัดเลยอะพี่
シュプレンガー
วางแถบไว้ก่อน
An
リヒトレー
เฮ้ย
ally has been
ゲン。
แม่งกดผิดหาเลย
slain.
เอาดิเอาดิ
Legendary!
โอ้ตึงจัดตึงจัดไม่ได้กลับบ้านสักทีเลย
An ally has been slain.
นี่ มาดิมาดิยิงกระจายได้ยิงกระจายสเกเบดีบอบซีป้อมวางฝั่งไว้ก่อน เอาดิเอาดิเอาดิยิงยิงนิ่มๆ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 เอ้ย
Legendary!
โคตรหล่อได้ดูดเลือดมาแล้ว
An enemy has been slain.
นะคุณดูนะ
Your turret has been destroyed.
ครับผม ไปซื้อมาไปซื้อมาแรมแรมแรมจริงตัวนั้นน่ะ บอกเลยนะครับ แรมจัดประหยัดจริง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10%ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย